หนูตรงนั้นสลบเลย คนตะโกนเรียกแจ้งแจ้งตื่น เสียงใหญ่แจ้งตื่น หนูเชื่อว่าเป็นเสียงของพ่อปู่ฤาษีตาไฟ เพราะหนูศรัทธาท่าน หนูก็คิดตลอดเวลาพ่อปู่ช่วยหนูด้วยนะคะ ช่วยหนูด้วยนะ แค่นั้นแหละ มันก็วูบขึ้นมา พอวูบปุ๊บหนูก็ตื่น ตื่นอย่างเงี้ย แล้วก็นอนอยู่ แจ้ง หนูคิดว่าถ้าหนูไม่ไปวันนั้น หนูคิดว่าหนูคงไม่รอดตอนแรกก็ไม่ไม่มูนะคะ พอมีปัญหาปุ๊บมันหาทางออกไม่ได้ คือช่วงนั้นมันโควิดใช่ไหมคะ แล้วเราก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาล สิบสี่ วันไม่มีอะไรทำ แล้วเราก็คิด เฮ้ย มีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะ search Google ต้องมีหลายอาจารย์นะ คนนู้นคนนี้ทำไงดีว่าหาทางพึ่งไม่ได้ ก็เลยเห็นอาจารย์นัดจิ้มเข้าไปเลย ดูจากรีวิวด้วยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าถูกโฉลกกับอาจารย์หรือเปล่าก็ไม่ทราบค่ะ โทรไปหาอาจารย์ อาจารย์คะหนูอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเนี่ย เออทำไมชีวิตคือมันมันยุ่งเหยิงอะไรขนาดเนี้ยอะไรเงี้ย อาจารย์ก็คุยคุยอย่างงี้อย่างงี้
ผมดูดวงโดยการใช้จิตสัมผัสนะได้พูดคุยกับเขามันก็จะมีความรู้สึกสัมผัสได้ละแล้วก็พูดออกไปตามความรู้สึกของเราอะ
ก็คิดในใจ อืม
คือเขาไทยเขาพูดถูกในทาง
พูดถูกพูดถูก
พูดถึงชีวิตเราที่กำลังมีปัญหาอยู่
อาจารย์บอกว่าอย่างนี้นะ สวดมนต์นั่งสมาธิ คือช่วงเวลาที่เราอ่ะอยู่โรงพยาบาลนะคะ ถ้าคนฟุ้งซ่านนะ ก็จะนู่นนี่นั่น คือบางคนก็แบบเป็นแบบยังไงอ่ะ เห็นเพื่อนแต่ละคนที่เครียดหลุดบ้าไปเลยอย่างเงี้ย พอนั่งสมาธิปุ๊บ อาจารย์ส่งบทสวดมนต์มาให้
จังหวะที่เขามาหาผมอ่ะมันเป็นช่วงสองจิตสองใจลังเลว่าเขาจะไปทางไหนดีเพราะว่ามันเหมือนว่าดวงของเขามันกำลังแย่แล้วต้องการที่พึ่งนะครับแนะนำให้ไปทำบุญไหว้พระหรือแนะนำให้เขาไปเสริมดวงต่างๆเขาทำแทบทุกอย่างเลยอาบน้ำมนต์จุดเทียนเสริมดวงแล้วก็มีเรื่องของการบูชาวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับเรื่องของสายเสน่ห์
อาจารย์บอกว่าให้คิดถึงพ่อปู่ฤาษีตาไฟนะ ไอเราก็คิดแล้วก็ไป search ดูที่สำนักของอาจารย์นะคะ แล้วก็จำภาพว่าถ้าหนูออกไปนะ ขอให้เรื่องงานหนูอะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าหนูเปิดร้านอยู่ คือเปิดร้านอาหารอยู่อะค่ะ แล้วทีนี้ร้านก็ปิดแล้วก็มาเปิดใหม่ คือเป็นช่วงที่แย่มากๆ ตกมากๆเลย แล้วทำยังไงดีนะ สักพักหนึ่งก็มานั่งคิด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  เอาวะอาจารย์ ถ้าหนูรุ่งนะ วันบวงสรวงเนี่ยหนูจะไป แค่นั้นแหละออกจากโรงพยาบาลปุ๊บ เฒ่าแก่โทรมา แจ้งมาเปิดเพลงให้หน่อย ลองดูสักตั้งนะ ภายในสามเดือน ถ้าไม่โอเค เราก็มูฟกันเนาะ พอหนูโอเคตอบตกลงปุ๊บ หนูทำงานได้แค่เดือนนึงอะคือประสบความสำเร็จ คือแบบเออลูกค้าฐานลูกค้าแบบอย่างนี้เลยอะโอเค แล้วลูกค้า
ติด
ใช่ คือก็หนูก็มีลูกค้าเก่าอย่างเงี้ยค่ะ และอย่างหนึ่งเราก็ร้องเพลงใช่ไหมคะ อย่างเพลงสุนทราภรณ์ เพลงคู่ เพลงจีนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เก่งนะ ลูกค้าก็เข้ามา เข้ามา เอ้ย มาหาแจงดีกว่า มา มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากที่ไม่มีเงินอ่ะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ แล้วก็มี พอมีปุ๊บ คุยไปละ บวงสรวง ไปถึงนู่นเลยถึงพัทยาเลยค่ะไปถึงปุ๊บเขาก็กำลังรำบวงสรวงกันอยู่ค่ะแล้วคือแบบทุกคนไปแล้วก็แบบชิลๆสบายแต่หนูไปแบบนี้หนูใส่เสื้อขาวไปเลย <laughs> ตั้งใจว่าพอบวงสรวงเสร็จปุ๊บอาจารย์เรียกมาอาจารย์ก็หน้าหน้าทองให้แล้วก็ดูดวงให้อาจารย์บอกว่าระวังอุบัติเหตุด้วยนะเราคิดถึงพ่อปู่ฤาษีตาไฟแล้วก็เราไปครอบเศียรดูเพราะว่าเหมือนกับเราอบอุ่นอะไปไหนแล้วแบบว่าเหมือนมีมีครูมีคนคอยคุ้มครองเราตลอดเวลาค่ะ
โดยปกติงานไหว้ครูจะจัดเป็นประจำทุกปี ซึ่งการไหว้ครูทุกๆที่เนี่ยนะครับก็จะมีการจบด้วยการครอบเศียรครู อย่างครูของผมเนี่ยก็คือปู่ฤาษีตาไฟ ผมก็ได้นำเศียรครูนั้นเนี่ยนะครับครอบให้กับลูกค้าคนนี้ครับ
พอกลับมาปุ๊บอะไรหลายๆอย่างก็ดีขึ้นพ่อปู่ฤาษีตาไฟหนูก็คิดถึงหน้าท่านตลอดแล้วบอกว่าช่วยหนูด้วยนะหนูก็พ่อปู่คะวันนี้ขอให้หนูได้ทิปเยอะๆนะขอให้ลูกค้าเยอะๆนะคะขอก็ได้ค่ะ
หนูทำอะไรตรงนั้น
หลังจากปีกว่าที่หนูบวงสรวงเสร็จเกิดอุบัติเหตุที่เป็นรอยหน้าตรงนี้เชื่อไหมว่ากะโหลกหน้าหนูเนี่ยแตกหมดเลยแตกหมดเลยค่ะ
นี่แผลเป็นยังอยู่
ใช่ใช่ค่ะกะโหลกหน้าหนูนี่แตกแล้วบอกบอกว่าต้องใส่เหล็กนะถ้าไม่ใส่นะคือหน้าหนูยุบหนูอยู่ในมอไซค์ทีนี้ก็ชนท้ายรถยนต์นะคะรถกระบะเขาจอดอยู่รถจอดกับรถเนี่ยชนตึ้มอ่ะรถยังไหลไปอย่างเงี้ยขนาดเขาใส่เบรกมือแล้วนะพอชนปุ๊บหนูตรงนั้นสลบเลยหนูได้ยินเสียงแรกก็คือเสียงแม่ก่อนตอนนั้นอ่ะหนูล้มตอนเช้าหนูมาตื่นตอนประมาณช่วงบ่ายๆเย็นๆนะคะแจ้งแม่มาแล้วนะลูกพอแม่มาแล้วปุ๊บลืมตาเขาเออยังอยู่เว้ยสักพักหนึ่งพอหลังจากปุ๊บเจ็บทรมานมากได้ยินเสียงผู้ชายเสียงใหญ่ๆแจ้งตื่นแจ้งใครวะหนูคิดถึงพ่อปู่ฤาษีตาไฟช่วงที่หนูนอนอยู่โรงพยาบาลค่ะฝันอะไรเยอะมากเลยในความฝันคือว่าเดินขึ้นภูเขาใช่ไหมคะซ้ายมือเนี่ยเป็นคนใส่ชุดขาวหันหลังให้เราขึ้นภูเขาขวาเนี่ยคือลงแม่น้ำทะเลแต่เป็นหัวพุทธเจ้าใหญ่ไอเราก็งงว่าไปทางไหนดีวะแล้วทีนี้ก็เลยพ่อแกช่วยหนูด้วยแค่นั้นแหละมันก็วูบขึ้นมาพอวูบปุ๊บหนูก็ตื่นหนูก็ตื่นอย่างเงี้ยแล้วก็นอนอยู่แจ้งหมอต้องฉีดอะไรนะมอร์ฟีนให้หนูอะ
เพราะมันเจ็บไง
ใช่คือฉีดปุ๊บแบบหนูไม่อยากตื่นถ้าตื่นคือแบบตื่นแล้วคือเจ็บอะแล้วหนูนอนไม่ได้นะคะหนูต้องนั่งนอนค่ะเพราะมันเจ็บหมดเลย
หนูควรจะไม่อยู่แล้ว
ใช่ใช่แต่หนูได้ยินเสียงผู้ชายเรียกหนูมีคนตะโกนเรียกแจ้งแจ้งตื่นเนี่ยค่ะหนูเชื่อว่าเป็นเสียงของพ่อปู่ฤาษีตาไฟเพราะหนูศรัทธาท่านแล้วหนูก็คิดตลอดเวลาพ่อปู่ช่วยหนูด้วยนะคะช่วยหนูด้วยนะช่วยหนูด้วยนะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ตะโกนให้ตื่น แล้วฟื้นตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นสภาพตัวเองกระโหลกกระโหลกใส่เหล็ก
วิ หนูว่าจับตรงเนี้ยหนูไม่รู้สึกนะคะวิตาคิดว่าตาตัวเองปิ้นแล้วก็มาทำใจแล้วก็เปิดกระจกแล้วก็เอากระจกดูเออโอ้ยยังรอดอยู่แบบว่าโอ้ยพ่อแก่ขอบคุณค่ะหนูคิดว่าถ้าหนูไม่ไปวันนั้นไม่ไปบวงสรวงหนูคิดว่าหนูคงไม่รอด
มันเรา
คิดว่าหนูไม่รอด คือแบบว่าเราศรัทธาไงคะ
คือหนูเชื่อว่ามาจากตรงนี้ที่ทำให้เบาลง
ใช่ค่ะ แล้วก็หนูไปที่ไหนนะ เหมือนคนแบบหนูไม่รู้ชื่ออาจารย์อะไรค่ะ เขาบอกว่าเขาอะเห็นเห็นคนแก่เดินตามหนูตลอดเวลา โทรศัพท์หนูเนี่ยนะ จะต้องมีรูปพ่อแก่ มีรูปอาจารย์นัทแล้วก็หนูอยู่หน้าจอตลอด แล้วแบบว่าเวลาจะเดินข้ามยังไม่กล้าเลยอะคือเราศรัทธามากค่ะ
การไหว้ครูสิ่งที่สูงที่สุดของพวกเราทุกคนคือพ่อแม่นะเพราะในบทของการทำพิธีกรรมทุกครั้งเขาจะสรรเสริญคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์แล้วก็คุณฤาษีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนานาเห็นได้ว่าพ่อแม่นะอันดับที่หนึ่งเพราะฉะนั้นการที่เราครอบเศียรครูแล้วเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติดีกับพ่อกับแม่เราด้วยหรือว่าเป็นบุคคลที่กตัญญูรู้คุณเนี่ยนะครับแล้วที่สำคัญเลยเนี่ยจากการงานหรือใดๆก็ตามนะถ้าเราดีต่อพ่อแม่แล้วเราดีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์แล้วมันจะเกิดเสน่ห์เมตตาโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเราไปทำงานทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นเราไปติดต่ออะไรต่างๆมันจะเร็วขึ้นรวดเร็วขึ้นการครอบครูมันก็คือเหมือนกับเป็นการที่ทำให้คนคนนั้นมีความมั่นใจนะว่าเอ้ยครูบาอาจารย์เนี่ยมันจะอยู่กับเราไปตลอดเหมือนกับความดีที่เราจะต้องอยู่ไปตลอดเช่นกันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมจะจัดงานไหว้ครูจะชวนเฉพาะญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกศิษย์ที่สนิทกันเท่านั้นจริงๆเพราะอยากจะให้มันเป็นอารมณ์แบบของคนอบอุ่นอ่ะเหมือนคนในครอบครัวแต่ว่าครั้งนี้ผมเล่นใหญ่ไงผมมีการเชิญพระเกจิก็คือหลวงพ่อรัตน์วัดป่าหวายท่านก็จะเด่นในเรื่องของสีผึ้งเขียวที่ได้มาจากหลวงปู่ทาบถ้าเกิดว่าคนที่ทางสายพวกนี้จะโอ้ว้าวท่านก็จะมาที่เรือนมหานิยมมาสวดพุทธมนต์ให้ในช่วงเช้าอันนี้คือประธานฝ่ายสงฆ์ส่วนประธานฝ่ายฆราวาสก็คืออาจารย์วันชัยสุพรรณถ้าคนในกลุ่มของเครื่องรางก็จะโอ้โหเรายังเชิญเซเลบอีกหลายคนวันที่หกนี้นะครับเรือนมหานิยมพัทยา
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ